อ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เล่น
พิพาทหมอละ
พ่อใหญ่มีวงใช่ไหมแม่บอกว่าพอพ่อใหญ่วางมือก็ยกให้ครูป๋องหมดเลยใช่ไหม เครื่องดนตรียกวงให้เลย
ไม่เอาเลยสักชาติหนึ่ง
<laughs> วางคือวางเลย
วางไปวาง
เครื่องดนตรีสักชิ้นก็ไม่เอาไว้ดูเล่น วางแล้ว
ไม่เอาไม่เล่น เขาชวนเข้าก็ไม่เอา
อืม
ว่าเขาตีถ้าตีก็ตีได้ เขายังไม่ลืมมือก็ยังคง
<laughs> นิ้วเขายังชี้อยู่เลยนิ้วเวลาตีนิ้วจะชี้
เออ แต่ของใหญ่
ตีของใหญ่ เออ
ไปว่าไปทำที่ไหนตีอยู่คลองใหญ่เนี่ย
อ่าครับ ลุงรักลุงรักไง เดี๋ยวมีให้แม่ใหญ่ ลุงชัย คุยกันละลุงชัยเสนอขึ้นมาแล้วเอาอังกะลุงไหม ก็เอาวงปีพาทวงฟิล์มอะ มันเล่นได้ เดี๋ยว จ้างมันมาเล่น คืนสุดท้ายกับวันเผา ครับตอนแรกว่าจะเอาทุกคืนลุงชัยแบบใจปั้มเลยจะเอาทุกคืนบอกโอ้โห คืนละ5,000ปกติเขาเอา5,700นุ้ยว่านะ แต่นี่แบบ แบบพวกกันก็ลดกันหน่อย5,000ก็บอกเอา2คืนสุดท้ายแล้วกันเอ้ยคืนสุดท้ายกับวันเผาแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหนักเกินไปถ้าทุกคืนเลยนะ <laughs> อีก4คืนนี่ก็
หลายพัน
20,000 <laughs> ครับมากไหม ประหยัดตังค์หน่อย <laughs> โห ออกไปซื้อของวันนี้10,000อะ ไม่พอ <laughs> ไม่พอร้านขันถมร้านเดียวก็ 6,000กว่าแล้ว 6,000กว่าเหลือตังค์3,000กว่าบาท10,000ไม่พอไม่พอซื้อดอกมงดอกไม้อะไรเลย
เดี๋ยวจะเกิดเดี๋ยวก็อะไรอ่ะ เวลาเงิน
อืม
แล้วก็ไปธกสแล้วยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่ดาวพาไปพี่ดาวกับนลือไปจัดการธนาคารกัน ผมนุ้ยไอ้มุก ไปร้านขันถมไปหาเสบียงไปหาของชำร่วยหานมทิชชู่ แมสเมิดอะไรเตรียมมานะห่อลงห่อเหรียญ เรียบร้อย ลุงชัยพาแม่ครัวไปซื้อกับข้าวต้องแบ่งงานกัน
เออ
นะครับ
ไปคนละทาง
คนละทาง
ช่วยกัน
<laughs> น้าเจี๊ยบไปตัดหญ้าเลี้ยงควายก่อนแล้วกลับมาช่วย เขาเมื่อคืนเขานอนนี่เฝ้าเลยนะอยู่เป็นเพื่อนกันน้าลือก็น่าจะนอนนี่นะ เช้ามาฉีดยาเบาเอ้ยตอนเย็นฉีดยาเบาหวานเช้ามา ไปทำธุระเรียบร้อยก็กลับมาช่วยกันไปเข็นนงเข็นน้ำ เยอะแยะสบายใจ ทุกคนช่วยกันดี
ก็ช่วยกันดีนะคนบ้านเนี้ย
ครับ พอมาถึงนี่คนมาเต็มเลยมารดน้ำกันแล้วนะไว้บ้านไว้วัดไว้บ้านไว้วัด ก็แบบแม่น้าเจี๊ยบก็อยากให้ไว้บ้านเพราะรู้ว่าพ่อใหญ่เขาเคยบอกไว้ว่าให้เอากลับบ้านนะและแม่ใหญ่ก็บอกไอ้บุตรใช่ไหมล่ะตอนผมโทรไปอะแต่ทีนี้นะหรือว่ามันไม่มอมันแค่ไปแล้วไม่ได้เก็บบ้านบ้านมีอะไรให้เก็บอีกเยอะ
ว่างวายนี่
<laughs>
อะไรก็ไม่ได้เก็บเลย
ใช่ก็
รกสักดานะ
น้าลือไม่ได้อยู่บ้านนานแค่ไหนแล้วล่ะ ไปเฝ้าพ่อใหญ่นอนโรงพยาบาล2รอบหรือ3รอบใช่ไหมรอบแรกให้เลือดรอบสองไข้รอบสามถึงไปนะใช่ไหมล่ะรอบสามนี่14วันเต็มเลยนะ 15วัน
นะ สาม
สามรอบ
อีรอบหลังเนี่ยอยู่นาน
อยู่นาน15วัน ไปวันจันทร์กลับวันจันทร์น่ะ
ตายวันจันทร์
ตายวันจันทร์ วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันพุธ ตายวันอังคาร16วัน
ตายวันอังคาร
วันอังคาร วันอังคารที่6
พ่อใหญ่ก็ลืม
ตายวันอังคาร ไปสบายไม่ทรมาน รักษาแบบให้แกสบาย ให้ยาฆ่าเชื้อเต็มที่ สบาย ไปสบาย